หมูแหนม
นี่
ยี่สิบบาทไก่ทอดจ้ะ
นี่ใหญ่ เท่าไหร่เนี่ย
ยี่สิบจ้ะ
แล้วนี่หมูอ่ะ
หมูก็ยี่สิบ
แล้วนี่อะไร
เหมือนกันหมูทั้งนั้น
เหมือนกันข้าวเหนียวเท่าไหร่
ข้าวเหนียวห้าบาท
เนี่ยห้าบาท แล้วนี่อ่ะ
อันนี้สิบบาท
ชิ้นหนึ่ง
จ้ะ อันละสิบบาท
ล่วงไปข้างล่างแล้ว ไก่นี่เท่าไหร่นะ
ไก่ยี่สิบจ้ะ
บัดนี้เท่าไหร่ สาม
สิบยี่ห้าบาท
เท่าไหร่
ยี่ห้าจ้ะเอาข้าวเดียวห่อนี่เป็นสามสิบ
เท่าไหร่นะ
สามสิบบาทจ้ะ
เอ้ย ข้าวเหนียวห่อเดียว
ข้าวเหนียวห่อละห้า
ห่อเดียว
จ้ะ
นี่ยี่สิบยี่ห้าแล้วแหนมเท่าไหร่
แหนมสิบบาท
แล้วนี่มันไม่ใช่สามสิบห้า
ยี่สิบ ยี่สิบสามสิบสามห้าใช่
อ่าสามห้า
จะลืม <laughs> ป้าจะลืมเลย
นั่นแหละ
เอ อสมองไม่ดีแก่แล้ว
ว่าอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยว
ห้าจ้ะ จ้าขอบคุณค่ะ
มาขายจากไหนครับเนี่ย
สูงเนิน
อ๋อครับ
จ้ะ
ก็ Channel feelthai ใน YouTube ครับ กำลังอยู่ บนเส้นทางเริ่มจะ ลงจากสีคิ้วแล้วนะครับแล้วก็ น่าจะเลยคลองไผ่มาแล้ว เริ่มเป็นภูเขาอะ ก็ซื้อข้าวเหนียวห้าบาท แหนมสิบบาทครับค่อนข้างแพงแต่ว่าอันนี้ก็โอเคครับยี่สิบบาทไก่ทอด ป้าก็คิดผิดนะ ไม่ใช่ป้ายายครับแกคิดผิด กินแหนมก่อนครับ ตอนนี้ภูมิประเทศเริ่มเป็นภูเขาหินนะ กำลังจะลง ไปสระบุรีนะครับ
ชาเขียวนะคะ
นี่ครับแหนม ยุ่ยๆครับไม่ค่อยอร่อย ใส่หนังหมูซะเยอะ ไก่ครับ
กล้วยทอดนะคะยี่สิบบาทเลยนะคะกล้วยทอดค่ะ
มีไม้ให้ด้วย
นะคะยี่สิบบาท
มีคนมาขายกล้วยทอด
กล้วยทอดนะคะยี่สิบบาทนะคะกล้วยทอดค่ะ
ขนานจิตครับ มีหมาด้วย หมามารออาหารครับ โอ้หมา นะ อืม โอ้โหวิ่งไปหา แม่ค้าครับ ไม่สนใจผมเลย อุตส่าห์จะเอาเนื้อให้ แต่เขามีขาประจำเขาอยู่ครับ ไม่สนใจผมครับ รถนี้เป็นรถโยกสมัยก่อน อ๋อ มีมีคนเอาอาหารให้ด้วย เดี๋ยวคงตามไป กินแหนมต่อครับ รอหลีกรถไฟ มาแล้วครับ อืม มื้อเที่ยงของผมครับที่คลองขนานจิต น้องหมาเขารู้นะครับว่า ใครจะมากับขบวนไหน มารอรับ กินต่อครับผม
นะคะยี่สิบบาท
น้ำ
กล้วยทอดนะคะ
แถวนี้ต้นกระถินขึ้นเยอะมาก หมดแล้วครับแหนมเจียวพริกไปแล้ว เราพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube